คำบอกลา ครั้งสุดท้าย มันจะทำให้ทรมาน เพิ่งรู้เวลาที่ผ่านมา มันทำให้เธอเจ็บช้ำก็พอเข้าใจ อะไรทุกอย่าง
ผมชอบ แต่งเพลงที่ทุกคนลืมไปว่า
รู้เวลาก่อน
ไอ้ตรงนั้นมันสำคัญนะยังไงสักวันเราก็ต้องไปเจอเรื่องอะไรอย่างนั้นแล้วอยู่แล้ว
หมายให้พอเข้าใจ
ผมก็เลยแบบอยากจะ spoil กับคนที่ยังไม่เจอ สักก่อนดีกว่า
คุณเป็นนักเรียนหนังที่แย่มากเลย
แต่แล้วเวลา จะคอยย้ำเตือนว่าการพัดพาจางหายเรื่องราวไม่อาจ
ประสบการณ์ไม่อาจย้อนคืน ที่มากระทบจิตใจในเวลาไม่พร้อม คือแรงบันดาลใจเบื้องหลังเมื่อสายไปแล้ว ผลงานซิงเกิลที่ 4 ของ DUMB.RONG วง Alternative Post Rock ซึ่งถ่ายทอดอารมณ์หนักหน่วงผ่าน sound ดนตรีดำดิ่ง เคว้งคว้างไม่จบสิ้น โดยเขียนขึ้นจากประสบการณ์ตรงของธเนศพันธุดิตนักร้องนำและภัทรรพีแซ่ลีมือกีตาร์ของวง ซึ่งผ่านการสูญเสียคนในครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งพวกเขามองว่านี่คือประสบการณ์ที่ไม่ว่าใครก็ต้องเจอ และเตรียมพร้อมรับมือเข้าสักวัน
ไม่เกี่ยวกับนักร้องนะช่วงโควิดแต่ดันเกี่ยวกับผมเฉย
ใช่ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ใช่จริงๆจริงๆเพลงที่ทำอันเนี้ยที่ทีนให้หัวข้อนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วผมมาซื้อมากๆเลยเพราะว่ามันดันมาตรงกับผมพอดีด้วย
อืม
เพราะว่าโควิดอะผมเสีย2คนเลย เป็น อากงอาม่าครับ
หรือแบบว่าวัยแบบทำงานก็ทำงานอย่างเดียวอาจจะไม่ได้เห็นว่าคนที่อยู่ที่บ้านเขา จะต้องการอะไรจากเราบ้างไหมผมว่าเราพูดเรื่องทั่วๆไปที่ทุกคนไม่ได้ใส่ใจมากกว่าไม่รู้สิเพราะว่าผมว่าตอนนี้ผมอินอะไรกันอย่างนี้
ใช่
มากๆ
ทุกความทรงจำ ย้อนให้ยังจำทุกเรื่องราว แม้วันเวลาผ่านนานเท่าไรผ่านนานนานเท่าไรยังคงจำภาพเธอเหมือนดังวันนั้น
แม้จุดเริ่มต้นจะเป็นการรวมตัวเล่นดนตรีของกลุ่มเพื่อน หากจุดหักเหสำคัญของ DUMB.RONG กลับมีที่มาจากโศกนาฏกรรมที่ต้องสูญเสียอดีตสมาชิกคนสำคัญไปในช่วงก่อนที่จะเป็นที่รู้จัก ซึ่งนี่เป็นบาดแผลสำคัญที่ถูกบอกเล่าผ่านซิงเกิลแรก ทุกความทรงจำและกลายเป็นบทเพลงที่กำหนดตัวตนของ DUMB.RONG มาจนถึงทุกวันนี้
DUMB.RONG ยังไม่ได้ชื่อว่า DUMB.RONG ก่อนที่จะมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับ DUMB.RONG เลยด้วยซ้ำฮะคือ line up คนอ่ะมันโดนตั้งมาแล้วทีน ผมกรพี่ปอ ก็คือ เริ่มจะทำแล้วอีกนิดนึงคือเริ่มแล้ว แล้วกลายเป็นว่าเขาไปดันเกิดอุบัติเหตุก่อน วง ก็เลยเหมือนเป๋ไปสักพักนึง แล้วก็ พอทั้งหมดอะไรหลายอย่างมันเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ อุณหภูมิมันเริ่มลดแล้วอะความเสียใจมันเริ่มลดแล้ว
อ่า
ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาของการที่เสียพี่ปอไปวันนั้นคือเพลงแรกของDUMB.RONGครับคือเพลงทุกความทร่งจำ
ใช
อื
ใช่ฮะ
ม
แล้วผมมาตามเข้ามาในวงหลังจากที่ พี่ปอแกเสีย ผมก็เข้ามาจริงๆผมเข้ามาในฐานะมือคีย์บอร์ดด้วยซ้ำกีตาร์ผมแค่จับนิดๆหน่อยๆเอง แต่พอเข้ามาเสร็จโอเคเดี๋ยวเป็นมือคีย์บอร์ดวงนะผ่านไปได้แป๊บเดียวเล่นกีตาร์ <laughs> ผมไปเป็นกีตาร์คอร์ด แล้วก็คีย์บอร์ดผมก็ถอยไปเป็นอัด Data ไปแทน
ใช่
ครับ
แล้วก็ส่วนนัดจะเข้ามาตอนที่เรา
ตอนเซ็นกับค่าย
เซ็นกับค่ายครับ
เพราะว่า
ใช่
พอไม่มีพี่ปอเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็ ช่องมือกลองแล้วก็โหวแล้ว
ใช่ครับ
ก็ได้นัดเข้ามาตีให้เป็นในชมรมเหมือนกันครับก็ได้เรียกมาตีให้ตั้งแต่งานแรกที่เล่นกันเลยนั่นแหละครับ
ใช่ตั้งแต่งานแรกเลย
มาโดยตลอดจนเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเอานัด มาอยู่ด้วยกันเลยแล้วกันเพราะว่าเราก็ทำกันมาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ
อื
ก็
ม
ระคุกระขากนิดนึงกว่าจะมาเป็นตอนนี้
ผมว่าเขาเป็นคนที่ passion สูงที่สุด
ใช่ฮะ
ถ้าเขายังอยู่นะแบบว่าเขาจะเป็นคนที่
ใช่
สักวันหนึ่งอ่ะกูจะไปยืนบนจุดๆนั้นวะ
เหมือนเขาเคยพูดด้วย
ใช่
ใช่สักวันหนึ่งเราจะมีค่ายกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็เคย อืม
กลับมาเหมือนเดิม
สมาชิกของDUMB.RONGบอกว่า นอกจากความฝันที่มีอดีตสมาชิกเคยฝากฝังไว้ เป้าหมายสำคัญของพวกเขาในเวลานี้ คือการได้มีคอนเสิร์ตที่ผู้ชมตั้งใจมาฟังเรื่องราวที่พวกเขาบอกเล่า ซึ่งสำหรับพวกเขาแล้ว ถ้าผลงานที่พวกเขาทำสามารถเข้าถึงใจคนฟังได้ เป้าหมายที่ต้องการก็จะเดินทางมาหาพวกเขาในที่สุด
แค่ต้องทนให้ไหว และยอมรับทุกเรื่องราว แม้จะ รู้เมื่อมันสายไป